อย่างนั้นเหรอ
ราชครู
องค์ราชบุตร ถวายบังคมพระยาค่ะเชิญประทับก่อนพระยาค่ะ
ข้าต้องขอโทษราชครูด้วยนะ ที่มารบกวนในยามนี้ แต่ว่าศิษย์น่ะใจร้อน ราชครูฝีไม้ลายมือดี ปะดาบกับศิษย์นะไม่กี่นาทีไม่กี่เพลงดาบ ก็เอาชนะศิษย์ได้แล้ว ศิษย์ก็อยากจะรู้ว่า จุดอ่อนของศิษย์น่ะอยู่ตรงไหน แล้วทำยังไงศิษย์ถึงจะเก่งขึ้น
ขอเดชะพระยาค่ะองค์ราชบุตรนารังสรรค์ความจริงแล้วฝีมือเพลงดาบเพลงทวนของราชบุตร ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วล่ะพะยะค่ะ แต่คนเราต่อให้ฝึกฝนเป็นร้อยครั้งพันครั้ง แต่ขาดไปด้วยประสบการณ์ มันก็ยากที่จะเป็นหนึ่งได้ ดูอย่างกระหม่อมชั้นรัติการ อายุเยอะขนาดนี้แล้ว แต่กระหม่อมฉันก็มากไปด้วยประสบการณ์ เพียงครั้งแรกที่ได้ปะหน้าองค์ราชบุตร กระหม่อมฉันก็รับรู้ได้ ว่าองค์ราชบุตรน่ะ เป็นคนเจ้าชู้และก็มีจุดอ่อนอยู่ที่ขาพับด้านซ้ายนะพะยะค่ะ
ทำไม <laughs> ศิษย์มาถามเรื่องฝีมือเพลงดาบ
พะยะค่ะ
ไอ้นิสัยเจ้าชู้นะศิษย์ไม่มีหรอก
เพียงแค่ปะหน้ากระหม่อมฉันก็รู้ได้เลยพะยะค่ะองค์ราชบุตร
จุดอ่อนของศิษย์อยู่ตรงไหนเหรอ
อยู่ที่ขาพับด้านซ้ายพะยะค่ะ
นั่นแหละที่ศิษย์อยากจะรู้ แต่ว่า ศิษย์นะอยากจะขอคำสัญญาจากราชครูสักหน่อยหนึ่ง คือว่า ความลับนี้ขอให้รู้ระหว่างเรา ห้ามรู้ โดยเฉพาะสิงหานุวัฒน์นี่ห้ามรู้เด็ดขาดเลย
พะยะค่ะองค์ราชบุตร ความลับของศิษย์ก็เหมือนกับความลับของครู กระหม่อมฉันจะไม่นำความลับเรื่องนี้ไปบอกให้ใครรู้เลยพะยะค่ะ
ขอบใจมากนะ
และอย่าเที่ยวไปสัญญากับใคร ไปเรื่อยเปื่อยนะพะยะค่ะ
ศิษย์เอาพัดลมมาฝากด้วย จะได้เย็นๆนะ
ขอบใจพะยะค่ะ
ศิษย์ไปก่อนนะ น่ารักจริงๆ
ร้อนไหมพะยะค่ะ ร้อนไหม
โอ้ไม่ร้อนจ้ะ ไปก่อนนะ
พะยะค่ะ หายร้อนไหมพะยะค่ะ
หลายกาดเลยนะมึง
มาแล้วครับตามมาติดๆเลย
ราชครู ราชครูรัติการ
นารังสรรค์ องค์ราชบุตร ถวายบังคมพะยะค่ะ
โอ้ยไม่เอาสิไม่เอาไม่นะ
ประทับก่อน
ไม่เอาอย่าทำแบบนี้นะ มันจะเป็นบาปติดตัวข้า ถ้าเป็นครูข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ท่าน ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรตาม นั่งตามสบายนะ ราชครูนะ
ประทับก่อนพะยะค่ะ
ราชครู มาอยู่ที่เนี่ยสบายดีไหม
ก็ สบายดีพะยะค่ะ
ก็ดีแล้วนะ เออ ที่ข้าพเจ้ามาในวันนี้เนี่ย จะไม่ขออ้อมค้อมอะไรก็แล้วกัน ท่านราชครูก็น่าจะรู้ ว่าลูกเมียน้อยกับลูกเมียหลวงนะยังไม่ถูกกันเป็นเรื่องธรรมดา ข้าพเจ้าเป็นลูกเมียน้อยยังไม่พอ ต้องถูกลูกเมียหลวงยิ่งนรังสรรค์มันกลั่นแกล้งข้า ข้าแพ้มันทุกทางเลยอะ พระมารดาข้าก็โดนพระมารดามันกลั่นแกล้ง ข้าสู้มันไม่ได้ท่านราชครูข้าเสียใจข้าเสียใจจริงๆเลย
องค์ราชบุตร อย่าน้อยเนื้อตามใจไปเลยพะยะค่ะ วันนี้เราแพ้ วันพรุ่งนี้และวันต่อๆไป เราอาจจะเป็นผู้ที่ชนะก็ได้นะพะยะค่ะราชบุตร
ไม่ ไม่นะไม่มีทางหรอกข้าจะชนะมันได้ยังไงฝีมือข้าก็สู้มันไม่ได้ท่านราชครู
คนเราทุกคนเนี่ย ต่างก็มีจุดอ่อนเป็นของตัวเองกันทั้งนั้น การที่จะเอาชนะองค์ราชบุตรนรังสรรค์ มันไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันก็ไม่ง่ายหรอกพะยะค่ะ เพราะว่าจุดอ่อนของราชบุตรนรังสรรค์ อยู่ที่ขาพับด้านซ้าย
แล้วปะ ขาพับด้านซ้าย ขาพับด้านซ้าย
รู้แล้วครับ
มึงเจอกูแน่
ไม่ลำไม่ลาเลย
ฉันตั้งใจให้ลูกชายเพราะไอ้กฤษดามันทั้งสองคนต้องมาฆ่าฟันกันเอง เพื่อแย่งชิงบัลลังก์ นี่ คือผลที่มึงได้ก่อเอาไว้กฤษดา มึงเตรียมตัวรับกรรมได้ แต่จากที่เราสังเกตดู บัลลังก์หลวงที่กฤษดามาประทับอยู่ มันไม่ใช่บัลลังก์เก่าของเสด็จพ่อทรงบดินทร์ เพราะอะไรกัน ทำไมกฤษดาจึงต้องสร้างปราสาทสร้างบัลลังก์ซ้อนบัลลังก์ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และบัลลังก์เก่าของเสด็จพ่อจะเป็นยังไงบ้าง เสด็จพ่อ
ตั้งแต่เพอดอนเข้ามาภายในติลุโล ยังไม่เคยไปที่ บัลลังก์หลังเก่าของพระบิดาทรงบดินทร์ ตอนนี้ พระองค์พระดอน